สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ กินลูกพลับนะครับ จะมาทำกินลูกพลับให้ดูครับ เพราะว่าบางคนอยากกินไม่เป็นเลยครับ อยากกินไม่เป็นเลย บางคนยังไม่เคยเห็นด้วย ปอกเปลือกครับปอกเปลือก เปลือกมันแข็งไม่อร่อย กินเฉพาะเนื้อนะครับ ลองชิมดูก่อน โอ้หวานกรอบอร่อย หวานกรอบครับอร่อยมากครับ อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ พี่น้องท่านใดสนใจสามารถ สั่งซื้อกับอาจารย์มงได้ครับ สิบโลสามร้อยห้าสิบบาทครับสิบโลสามร้อยห้าสิบบาท ห้าโลสองร้อยบาทครับ ห้าโลสองร้อยบาท ไม่ฝาดครับไม่ฝาดอร่อยมากครับ นี่คือดอยห้วยน้ำขุ่นครับ ดอยที่เห็นข้างหลังผมก็คือดอย ห้วยน้ำขุ่น ดอยห้วยน้ำขุ่น จากดอยห้วยน้ำขุ่นนะครับ ลูกพระนี้จากดอยห้วยน้ำขุ่น ดอยสูงประมาณแปดร้อยถึงเก้าร้อยเมตรครับ จากน้ำทะเล แปดร้อยถึงเก้าร้อยเมตรครับ ลูกพระนี้ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับ